พากันเฮ็ดหยังเนาะจ้าเอาฟืนบ่ <laughs> ค่ะ มันพากันเก็บฟืนจ้ะพี่น้อง พี่น้องบ้าน อยู่บ้านใดย่ายบ้าน อยู่บ้านเราพักไซนี่เนาะค่ะอยู่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครค่ะ บ่บ่ได้บุกรุกป่าไม้เด้อค่ะ <laughs> อันเพิ่นขยายถนนค่ะเพื่อนๆเพิ่นขยายถนนเส้น อำเภอบ้านม่วงค่ะเส้นอำเภอบ้านม่วงสิไปบึงกาฬเนาะค่ะ เพิ่นขยายถนนเพิ่นเลยนะเขาเจ้าเลือค่ะ เลือไม้ข้างถนนนะคะเลือป้าข้างถนนค่ะ อันนี้ชาวบ้านก็เลยมาเก็บเอาฟืนเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะชาวบ้านก็เลยมาเก็บเอาฟืน บ่บ่ได้ตัดไม้ทำลายป่าเด้อค่ะ โอ้ยสิได้ถนนเจริญแบบนี้ละเนาะเพิ่นว่ามันสิลัดไปบึงกาฬได้นี่เนาะ แม่นบ่ เป็นเป็นถนนเส้นที่สิลัดไปบึงกาฬกำลังขยายเนาะค่ะ เมื่อยบ่ โอ้ยสาวสวยตัวนี้แม่ <laughs> สาวสวยตัวนี้ <laughs> กำลังตัดฟืนเนาะค่ะเพิ่นลือป้าค่ะสิขยายถนนพูนผู้หนึ่งอยู่พุ่นนะคะ โอ้ย ไม่ก็ไปไล่เติบได้คันว่าพูดถึงเนาะค่ะ อันนั้นต้นดูเนาะค่ะเงาดู แต่มันแต่ว่าก็อยู่ในเขตทางหลวงเนาะค่ะ อยู่ในเขตขอทลอทางหลวงค่ะ แต่ก็ลือป้าหลายเติบขยายถนนเนาะค่ะ เพื่อความเจริญเพื่อความเจริญนะคะ วิ่งสู่อินโดจีน นี่ได้เฟื่อนเพิ่นเก็บเอานะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนเพิ่นเก็บเอามึงเลยเพื่อน ต่อไม้ ค่ะ วิถีชาวบ้านวิถีเดิมๆไทเฮาเนาะค่ะ เห็นไม้เห็นหยังก็เอาไปเฮ็ดฟืนได้เนาะใครก็สิถิ่มซื่อๆเนาะ ค่ะนี่ค่ะ เพิ่นเอาแมคโครโจกโจกโจกออกนะคะนี่ ค่ะ <laughs> โอ้ก็สิได้หลายอยู่เด้อนี่ห่อเข่าไผนี่คือคนมาลืมไว้บ่ มาเปิดเบิ่งแม่จะมีห่อเงิน อีหลีตัวล่ะ เร็วๆเร็วๆมีหยังนี่นี่ ไว้ๆมาเปิดไว้ๆเป็นถุงผ้าเด้ จากแล้วค่ะเบิ่งบ่แม่นเอาถิ่มเนี่ยมันมีถุงแหม ถุงผ้าบ้านเฮา มาเปิดเบิ่งดูล่ะ ฮะ บ่แม่น บ่ <laughs> บ่เพราะว่ามันเป็นตามีเจ้าของซั่นเด้ โอ้ บ่ โอ้ยอันนี้ต้นดูโอ้เงาดูได้นี่เนาะ อืม เอาอยู่ในสินวลยายสิไปล้านมัน ล้านมันก็เลยเห็นหมู่เจ้าตัดฟืนก็เลยแวะ แวะถ่ายคลิปกันนะสนุก ค่ะ เพิ่นตัดฟืนค่ะพี่น้องผู้ใดเคยเห็นเพิ่นตัดคนตัดฟืนบ่ <laughs> ค่ะบ่ ซุมื้อเพิ่นใส่ตะแกรงว่าแต่เฮาก็สิใส่ฟืนนี่แหละเนาะคุณนะคะ ใส่ฟืนหนึ่งข้าวประหยัด ประหยัดค่ะ มันเสียดายแล้วเนาะเฮาเคยใส่เนาะพุ่นน่ะต้นนั้นแห้ง อันนั้นต้นแต่เด้อค่ะเพื่อนๆอันนั้นไม่แต่โอ้ย มันเป็นหมากบ่เนาะ มันเป็นหมากมันหล่นได้ยายสิมาเก็บไปปลูก สวนยายบ้านใดไม่แต่อยู่ จ้ะ ค่ะเพิ่นขยายถนนค่ะเพื่อนๆ ขยายถนนกันเลย ค่ะ ขยายก็เลยเอาต้นไม้ลงหลายเติบนี่ค่ะ ค่ะ มึงอุปกรณ์เพิ่น มีเลื่อยกับมีด <laughs> ค่ะ ถนนเส้นนี้สิขยายไปจังหวัดบึงกาฬนะคะ ไป สู่อินโดจีนนะคะ พูนค่ะ ขยายไป จังหวัดบึงกาฬไปลงแพ ข้ามไปปากสั้นค่ะที่จังหวัดบึงกาฬ ค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวกำลังสิขึ้น ค่ะที่จังหวัดบึงกาฬก็สิขึ้นอีกแห่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็ว่าสิขึ้นเร็วๆนี่ได้ละค่ะ ในถนนกำลังขยายถนนนะคะ